สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ใกล้เริ่มวันดีของลุงป้า อีก2วันคือวันที่ 8 มีนาคม 65 ศาลนัดพร้อมคดีน้องชมพู่ รายละเอียดต่างๆอยู่ที่ศาลสั่ง มาเดากันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างแรกคือลุงได้ทนายชุดใหม่ที่เตรียมพร้อมแล้ว ผมคิดว่าคดีจะดำเนินไปตามปกติ ไม่มีการขอเลื่อนออกไปตามที่พูดกัน อย่างที่สองคือจัดระเบียบพยาน ฝ่ายลุงอาจเพิ่มพยานบ้าง ส่วนฝ่ายโจทก์นั้นคงคัด พยานทิ้งจำนวนมากเพราะเป็นแค่พยานส่วนเกินที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนัก ตำรวจคงใส่ลงไปมากๆให้ดูน่ากลัว และให้อัยการมีใจช่วย เราทราบกันดีว่าหลักฐานเอาผิดลุงป้าคือ 0% แต่ว่าอัยการให้ใจตำรวจไปแล้ว เวลาน้องหายไม่เกิน 9 โมงเช้าตามประกาศมุกดาหาร พี่สาวน้องน้าน้ำฝน ผู้ใหญ่บ้าน และประกาศในงานที่วัด ชัดเจนไหมสุวัฒน์พูดถึงพยานสำคัญมีไม่กี่คน พยานแม้อยู่ตรงข้ามลุงแต่ก็คือพยานของลุงโดยตรง มาดูพยานสำคัญเรียงลำดับไปที่ทำให้ลุงหลุดคดี ก็คือ 1. พี่สาวของน้องเพราะเธอไม่หลับจึงเห็นคนอุ้มน้อง เด็กไม่โกหกคือลุงอุ้มซึ่งทนายมีวิธีซักถาม 2. แม่น้องซึ่งเธอบอกว่าจะเป็นพยานให้กับลุงเพราะทำงานในสวนยางบนภูเขาด้วยกันตอนน้องหายเธอไม่กล้าโกหกแน่เพราะมีคลิปแสดงไว้ พยานแค่2คนนี้ลุงก็หลุดแล้ว ถ้าพี่สาวน้องบอกว่าลุงอุ้มจะให้การขัดกับแม่น้องทันทีกลายเป็นพยานเท็จ 3. ตายายลุงม็อกป้าถอน ทั้ง4ปากนี้พูดไว้ในคลิปชัดเจนว่าอยู่กับลุงป้าและช่วยลุงทำงานถึง 9:22 ลุงถึงลงจากเขาเข้าบ้านพยาน 2-6 ปากนี้จะทำให้ลุงหลุดคดี อย่าไปสนใจเส้นขนอะไร ใครเอาไปใส่ไว้ในกางเกงจากบ้านน้องเพราะไร้สาระสิ้นดี เส้น ของป้าแตนจะลอยไป500 เมตรแล้วมุดอยู่ ในกางเกง ในบ้านของน้องแบบใดขำ ขอเดาอีกนิดว่าอาจมีอะไรที่นึกไม่ถึงเกิดขึ้นวันที่ 8 นี้ก็ได้หรืออาจเกิดในครั้งต่อไปซึ่งล้วนเป็นผลดี ต่อลุงป้าทั้งนั้นติดตามรอคอยต่อไปสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้มาคุยในเรื่องของท่านทนายสุรชัยสักนิดหนึ่งใครอยากรู้จักท่านทนายสุรชัยมากขึ้นไหม มีคนอยากฟังเยอะเลยท่านทนายสุรชัยทุกท่านจำได้ไหมครับสมัยที่ผมพบท่านศิระเจนจาคะแล้วพาลุงไปพบท่านสุรชัยซึ่งพี่สาว เป็นเจ้าของโฉนด จำได้ไหมครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นเจ้าของโฉนดให้ผมมูลค่า2 ล้านกว่าบาทเพื่อให้ผมถือไว้ช่วยเหลือลุงพล กับยูทูบเบอร์ที่จำเป็นจะต้องประกันตัวผมก็ได้พบพี่สุรชัยหรือพี่เบิ้มในฐานะทนายความรุ่นพี่ครั้งแรกในวันนั้นเลย แล้วก็ ไปพบกับท่านที่สำนักงานพี่เบิ้มเป็นผู้ใหญ่น่านับถือเป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่มีความประสบการณ์สูง ไม่ต้องเอาผมไปเทียบกับเขาเลยนะครับ ผ่านงานสำคัญสำคัญมาเยอะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย มาทราบในภายหลังว่าทาง ลุงพลได้มีการติดต่อกับท่านทนายสุรชัย ตามที่ปรากฏนี่แหละ ก็เป็นเรื่องส่วนตัว สุดแล้วแต่ ผู้ความจะไปจ้างใครจะติดต่อใครเป็นเรื่องของเขาท่านทนายสุรชัยเองเนี่ย ผมได้คุยโทรศัพท์กันตอนช่วงที่ไปพบท่านศิระเจนจาคะได้มีโอกาสทานข้าวกัน คุยกัน ฉันพี่น้องให้ความเคารพ แล้วก็ เวลาผมมีปัญหาอะไร ผมก็ปรึกษาพี่เบิ้มแต่ในคดีที่ปรากฏผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยย้ำนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ขอให้ทุกท่านไปติดตาม ลุงพลทนายสุรชัยถ้าหากท่านเป็นทนายในเรื่องนี้จริง ผมเป็นทนายรุ่นน้องผมย่อมให้ความเคารพ มีความรู้สึกดีๆให้กับพี่เสมอ ถ้าพี่เขามีอะไรวาน ให้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็ยินดี ทุกท่านไปติดตามเอา ไปดูวันที่8ก็แล้วกัน ใครน้อเป็นอะไรยังไง ผมยืนยันให้ทุกอย่าง ให้อย่างหนึ่งนะว่าพี่เบิ้มน่ะ เป็นทนายความรุ่นพี่ ผ่านพี่สาวที่เคารพรัก เท่าที่ผมสัมผัสมาน่ะท่านเป็นคนที่เก่งมีประสบการณ์สุขุม นี่คือทนายสุรชัยชินชัยที่ผมได้รู้จัก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ ที่ตาทำคลิปวันนี้เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่ตาอ่านแล้วน่ะมันงงๆแต่ว่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ตาน่ะด่าลูกเขยกับลูกสาว ตาจะเอาจักบาท เอาจักร้อยเอาจักพัน ตาจะเอาเท่าไหร่ ให้ด่าให้แน่ ตาก็งงว่าเขาผิดอะไรที่ต้องให้ไปด่าเขา เฮ็ดถ้วยแตกบอ เขา อาละวาดบอ ถึงต้องไปด่าแต่ว่า ชื่อก็บ่รู้จักมันเป็นภาษาอังกฤษ หน้าตาก็บ่เห็นดอก จ้างมันหยัง แต่ว่าน่ะ ตาอยากฝากคลิปนี้นะครับ อยากคุยหยังกับตา โทรเข้ามาหาตาเลย โทรมาคุยโทรมาเว้าเลย โทรเข้ามาด่าตาก็โทรเข้ามาได้เลย เมื่อเช้าตาก็พูดให้ป้าแตนฟัง เขาบอกว่าให้บอกว่าเป็นลูกสาวอยากมาเรียกว่า ป้ากับลุงนะ งั้นก็เรียกว่า แม่น้องโอม พ่อน้องโอมเนาะ ไม่รู้เขาต้องการอะไร เขาจ้างด่า จะเอาเท่าไหร่ บอกว่าเอา10 ล้านไปเลยจะด่าให้มีไหมจ้างให้ด่าน่ะแต่ว่าเอาเงินมาจ้างทั้งที่เขาไม่ผิดไม่รู้จะด่าทำไมถ้าให้เงินมาก็จะเอาแต่เงินเด้อไม่ด่าหรอก ด่าในเรื่องที่ไม่ใช่ความจริง ถ้ามันเป็นความจริงน่ะก็จะด่าฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์เข้ามาให้ด่าเด้อ เงินน่ะซื้อใจตาบ่ได้ดอก ให้ตาด่าคนด่าไปเรื่อย ตาไม่เอาหรอก บอกเขาแล้วนะ เมื่อคืนน่ะในไลฟ์ ตาไม่เอาเด้อ10 ล้านก็ไม่เอาเด้อ คนเรามีหมดเนาะ ถ้าอันไหนมันเป็นความจริงถ้าใช่ก็ด่าได้ถ้ารู้จักก็คุยกันตาก็ดูหมดทั้งสองฝ่าย เขาพูดแบบนี้ มันถูกไหมคือ คนเราคิดอะไรก็พูดออกไปรู้หมดว่าคนไหนพูดแบบไหน มันก็ธรรมดาเขาไม่ชอบทั้งลูกเขยลูกสาวเขาก็ว่าให้เขาไม่ชอบตาชาญเขาก็ว่า ไม่สนป้าแตน นะแต่หรือ เอ้า ก็ลูกทั้งสองคนน่ะ ก็สนอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาลงคลิปให้กับ FC ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการทำงานของท่านทนายและทีมงานของท่านทำงานกันอย่างไร กลับบ้านกี่โมงกี่ยามกัน เมื่อคืนเราได้นั่ง ให้กำลังใจท่านทนายและทีมงานทนาย โดยก่อนหน้านี้เคยถามว่า ทีมงานออกจากสำนักงานกันกี่ทุ่ม FC ทราบไหมคะว่าท่านทนายที่ออกจากสำนักงานกี่ทุ่ม อีก 5 นาทีเที่ยงคืนค่ะ งานเสร็จสมบูรณ์ 100% หรือยัง ตอนนี้ทราบคร่าวๆว่างานเสร็จไป 98% แล้วนะคะ ขาดอีกแค่นิดหน่อย งานก็จะสมบูรณ์เต็มร้อย ท่านออกจากสำนักงาน 23.55 นาที แต่เมื่อเช้าน่ะ อีกทนายแวะเข้ามาสำนักงานตอน 9 โมง ขอเอาเอกสารบางส่วนไปนั่งทำที่บ้าน เข้าใจความรู้สึกของการทำงานนะคะ บางครั้งวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ ท่านก็อยากจะมีเวลากับครอบครัว แต่ท่านก็ไม่ทิ้งงาน ยังเอางานกลับไปทำ แล้วมีการกระซิบว่าตอนเย็นจะเข้ามาตรวจเอกสารอีกทีหนึ่ง เอาให้มันเต็มร้อย ทางหลังบ้านได้ยินแบบนี้น่ะ ก็ดีใจแทนลุงกับป้านะ บอกว่า FC ของลุงกับป้า แล้วก็ลุงกับป้าสบายใจได้เลยนะคะ ท่านทนายและทีมงานทนายทำงานให้ลุงกับป้าเต็มที่ค่ะ ทีมงานของเราน่ะก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ดี ทางทีมงานหลังบ้านทนายลุงพล ขอบคุณอีกครั้ง และเราจะลงคลิปเรื่อยๆ เกี่ยวกับท่านทนายทุกท่านให้ท่านได้รับชม แต่คิดว่า FC อาจจะได้เจอกันวันที่ 8 อย่างแน่นอน ท่านทนายและทีมงานจะเดินทางไปที่ศาลกัน